สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับในช่อง Gz STUDIO นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนปั๊มไลค์ IG อีกเช่นเคยนะครับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาปั๊มในส่วนของโพสต์นี้นะครับซึ่งโพสต์นี้ยังไม่มีในส่วนของคนกดไลค์หรือกดหัวใจให้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาปั๊มให้ทุกคนได้รับชมอีกเช่นเคยนะครับก็ก่อนที่จะไปรับชมในส่วนของขั้นตอนการปั๊มนะครับก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปวิดีโอต่อไป และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Gz Studio นะครับและหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากพร้อมแล้วไปรับชมในส่วนของ วิธีการปั๊มไลค์ IG หรือการปั๊มหัวใจ IG กันได้เลยนะครับก็ในส่วนของวิธีการปั๊มของผมนะครับไม่ยากเลยนะครับผมก็จะปั๊มกับเพจตัวนี้นะครับซึ่งเพจตัวนี้นะครับมีผู้ติดตามนะครับมากถึง 29,963 ท่านเข้าไปแล้วนะครับซึ่งถือว่าเยอะพอสมควรนะครับในส่วนของคนติดตามนะครับก็ในส่วนของตรงนี้นะครับผมได้ทำการ ติดต่อแอดมินไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตตอบแอดมินสักครู่นะครับ สนใจปั๊มไลค์ ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับอยากจะปั๊มนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งในส่วนของช่องทางในการติดต่อนะครับไว้ให้ทุกคนใต้คลิปหรือใต้คอมเมนต์นะครับก็ในส่วนของเพจตัวนี้นะครับเขาก็มีบริการปั๊มครบจบเลยนะครับไม่ใช่เป็นส่วนของเพิ่ม follow นะครับเพิ่มไลค์เพิ่มวิวทุกโซเชียลนะครับใครที่ สนใจนะครับอยากจะปั๊มในส่วนของโซเชียลไหนนะครับก็สามารถลองติดต่อเข้ามาสอบถามดูได้แหละครับและในส่วนของทางร้านนะครับเขาก็มีในส่วนของไลค์นะครับ2แบบนะครับก็จะเป็นคนต่างชาติและคนไทยนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับราคานะครับก็จะแตกต่างไปนะครับในส่วนของราคาคนไทยนะครับก็จะสูงกว่าต่างชาตินิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาพับในส่วนของ คนต่างชาติดูนะครับสนใจคนต่าง ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะปั๊มนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งในส่วนของ รายละเอียดในการติดต่อนะครับไว้ให้ทุกคนใต้คลิปหรือใต้คอมเมนต์นะครับก็ในส่วนของเพจตัวนี้นะครับเราสามารถปั๊มได้ด้วยตัวเองด้วยนะครับโดยที่ไม่ต้องปั๊มผ่านแอดมินนะครับเราก็กดในส่วนของลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งลิงก์ตรงนี้นะครับจะเป็นการปั๊มด้วยตัวเองนะครับก็จะเป็นในส่วนของ ลิงก์นี้นะครับก็สามารถเข้าไปปั๊มได้ด้วยตัวเองเลยนะครับในส่วนของลิงก์ตรงนี้นะครับก็ในส่วนของเพจตัวนี้นะครับเขาก็มีในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับซึ่งแต่ละรายละเอียดก็จะแตกต่างกันไปนะครับหนึ่งนะครับก็คือ เพจตัวนี้นะครับจะไม่ใช้ส่วนของรหัสผ่านการปั๊มนะครับ2นะครับจะ มีในส่วนของทีมงานนะครับคอย support ตลอด 24 ชั่วโมง3นะครับเขาก็จะคืนในส่วนของยอดเงินนะครับหากไม่ได้รับในส่วนของยอดนะครับและที่สำคัญนะครับร้านนี้นะครับเป็นร้านที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามแอดมินดูได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับส่วนใครที่สนใจนะครับอยากจะปั๊มนะครับเดี๋ยวจะทิ้งในส่วนของช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็น ในส่วนของการปั๊มนะครับการปั๊มตรงนี้นะครับก็จะมี ตั้งแต่นะครับ แอดมินนะครับตอบไวนะครับ2นะครับอ่านเนียนปลอดภัยถูกกฎของเฟซนะครับและที่สำคัญเขาข้อรับประกัน 30 วันนะครับเก็บไว้ใช้งานได้นะครับแบ่งขั้นต่ำนะครับ100ไลค์ต่อโพสต์นะครับซึ่งตรงนี้นะครับจะเริ่มต้นนะครับอยู่ที่100ไลค์นะครับ100ไลค์ก็อยู่ที่49นะครับและสูงสุดอยู่ที่ 50,000 ไลค์ราคาก็อยู่ที่ 6,500 บาทนะครับและแถมฟรีอีก 7,500 ไลค์นะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะลองปั๊มในส่วนของ IG นะครับ100ไลค์นะครับ สนใจ ก็เดี๋ยวคลิปนี้มาปั๊มให้ทุกคนนะครับได้รับชมกันก่อนนะครับซึ่ง100ไลค์ก็จะอยู่ที่49 บาทนะครับ อันนี้นะครับไม่ใช่ การปั๊มตรงนี้นะครับก็ถือว่าราคานะครับไม่แรงนะครับและใครที่ตามเข้ามานะครับบอกว่าฟรีหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่ได้ฟรีนะครับอันนี้ต้องมีในส่วนของยอดต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของ QR code นะครับเราก็สามารถนำในส่วนของ QR code ตรงนี้นะครับไปสแกนเพื่อชำระในส่วนของยอดได้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมนะครับขออนุญาตตัดในส่วนของคลิปวิดีโอไปนะครับหลังจาก ที่ได้ทำการชำระในส่วนของยอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดในส่วนของคลิปวิดีโอไปเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการชำระในส่วนของยอดนะครับให้แอดมินเป็นที่เรียบร้อยนะครับแอดมินก็จะให้ผมนะครับส่งในส่วนของลิงก์รูปที่เราต้องการจะปั๊มให้แอดมินนะครับเราเข้าไปในส่วนของหน้า IG ของเรานะครับและมาในส่วนของตรงนี้นะครับตรง3จุดด้านบนนะครับซึ่งตรงนี้เลยนะครับให้ทุกคนนะครับกดคลิกตรงนี้เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็กดไปที่เมนูคำว่าลิงก์นะครับก็คือตรงนี้นะครับ กดคัดลอกให้แอดมินได้เลยแล้วก็ส่งให้แอดมินนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะลองปั๊มนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งในส่วนของช่องทางในการติดต่อแอดมินนะครับไว้ให้ทุกคนใต้คลิปหรือใต้คอมเมนต์นะครับก็สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามแอดมินดูได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับก็ในส่วนของตรงนี้นะครับยอดไลค์นะครับ ก็ยังไม่มีไลค์นะครับก็เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับหลังจากที่แอดมินนะครับปั๊มเสร็จจะใช้เวลามากน้อยแค่ไหนในการปั๊มนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ จากที่รอนะครับประมาณ2นาทีนะครับตอนนี้แอดมินก็ได้ทำการส่งงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับแอดมินก็เริ่มปั๊มตอนเวลา 16:40 นะครับแอดมินก็ส่งงานให้เรานะครับตอนเวลา 16:43 นะครับก็แอดมินนะครับได้ปั๊มในส่วนของยอดให้เรานะครับ121หัวใจหรือ121ไลค์นะครับเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับว่ายอดจะขึ้นหรือไม่นะครับนี่เลยนะครับตอนนี้ยอดก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ121หัวใจนะครับซึ่งสามารถปั๊มได้จริงนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะปั๊มนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งในส่วนของช่องทางในการติดต่อหรือการปั๊มนะครับไว้ให้ทุกคนใต้คลิปหรือใต้คอมเมนต์นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามแอดมินได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาทำให้ทุกคนรับชมเพียงเท่านั้นนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับในคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ